เป้าหมายมีไว้พลาด นักท่องเที่ยว 10 ล้านคนจะเป็นไปได้ยังไง ถ้าไม่ยอมเลิกกฎบีบบังคับ แค่ 500,000 คนในไตรมาสแรกก็ยังอาจไม่มีปัญญา ในข่าวนี้เขามีบอกนะครับ จะถึง 500,000 คนหรือเปล่าเหอะ ในไตรมาสแรกก็คือใน 3 เดือนแรกนี้ แล้วมันห่างอีกเยอะเลยนะ 10 ล้านเนี่ย ถ้า 3 เดือนแรกยังได้แค่ 500,000 กว่า ก็ยังขาดอีก 9 ล้านกว่าแน่ กับเวลาที่เหลืออีก 9 เดือนกับ 9 ล้านกว่า เดือนถัดไปก็ต้องมีเดือนละล้านไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าเป็นอะไรที่ยากเย็นเหลือเกินสำหรับไทยแลนด์ สิ่งที่ต้องทำในเวลานี้ง่ายๆครับ เลิกทุกอย่าง จบ เลิกตรวจก่อนมา เลิกลงทะเบียน Thailand Pass เลิกการจองโรงแรมคืนที่ 1 และการตรวจคืนที่ 1 เลิกตรวจ ATK ด้วยตัวเองในคืนที่ 5เอาเป็นว่าถ้ายังไม่กล้าก็เหลือแค่ตรวจ ATK ตอนลงเครื่องที่สนามบินวงเล็บ ย้ำว่าต้องเป็นลงเครื่องนะ ลงปุ๊บจิ้มปั๊บนะ อันนั้นถึงจะโอเค เพราะว่าถ้าออกจากสนามบินไปแล้วแล้วค่อยไปตรวจเนี่ย เราก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่ การตรวจก่อนมาก็คือเป็นยิ่งเป็นอุปสรรค เพราะว่าเขาอุตส่าห์เตรียมอะไรมาแถมยังต้องพิธีกรรม Thailand Pass แล้วดันมาตรวจเป็นบวกก่อนขึ้นเครื่อง โดยเฉพาะยุคโอมิครอน หลายๆคนก็เคยติดโควิดมาก่อน แล้วมีโอกาสสูงที่ตอนตรวจก่อนขึ้นเครื่อง แล้วเขาจะยังเป็นบวกอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะเล่นมุกให้ว่าจะต้องมีถ้าคุณบังเอิญมีใบรับรองแพทย์ที่แจ้งว่าหายจากโควิดมาแล้วมากกว่า 14 วันแต่ไม่เกิน 90 ก็ตาม แต่อันนั้นคือจะมีสักกี่คนที่มี แถมยังต้องมาติดเรื่องสายการบินอีกว่าเขาจะให้ไหม คือเราเป็นบวกแต่เรามีใบรับรองแพทย์ว่าหายโควิดแล้วเขาจะยังให้ไหม ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ค่อยรู้นะครับ เอาเป็นว่าตามข่าวนี้นะครับ หัวข้อเขาบอกว่านักท่องเที่ยว 10 ล้านคนมาจากไหน ประมาณว่ามาจากไหนคือจะมาได้ยังไง จะหามาได้ยังไง ออฟก็เลยบอกว่าเป้าหมายมีไว้พลาด เพราะว่าตั้งแต่ออฟติดตามข่าวการเปิดประเทศมาเนี่ย การท่องเที่ยวของเราเนี่ยเขาจะชอบออกมาตั้งตัวเลข ท่านรัฐมนตรีก็เคยออกมาเนี่ยอันเนี้ยที่ออฟจำได้ดีที่สุดเลยนะ ตอนปลายปี 63 เนี่ย ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าภายใน 6 เดือนเนี่ยผมจะเอานักท่องเที่ยวเข้ามาให้ได้ 2 ล้านคน ตอนนั้นเราก็ยังชงนอยู่เลยว่าต้องกักตัว 14 วันนะตอนนั้นนะคือต้องขอ COE ต้องทำอะไรเยอะแยะกว่าตอนนี้อีกอ่ะ จะเอา 2 ล้านคนภายใน 6 เดือนได้ไง ปรากฏว่า 6 เดือนผ่านไป 0 คนนะครับ 0 คน แล้วพอปี 64 เขาก็ตั้งอีกสักประมาณ 6-7 ล้านนี่แหละ แล้วสุดท้ายทั้งปีได้แค่ 400,000 กว่า ก็เลยบอกว่าเป้าหมายมีไว้พลาด คือคุณไม่ควรมาตั้งเป้าเรื่องจำนวนคนเลย จะกี่คนก็ช่าง แต่ว่าสิ่งที่คุณควรจะตั้งคือทำยังไงให้เขาเข้ามาแบบง่าย แล้วก็ประเทศยังปลอดภัยก็คือโดยที่วงเล็บไม่กระเทือนกับนักท่องเที่ยวมากนัก ถ้าให้ประเทศปลอดภัยโดยการที่นักท่องเที่ยวต้องทำสารพัดพิธีกรรม ก็คือความยากไงเขาก็จะไม่มาไง ฉะนั้นเราควรจะตรวจให้เขาฟรี แล้วก็ถ้าเกิดเป็นบวกเราก็รักษาเขาฟรีด้วยนะ เพราะว่าจริงๆมันไม่ได้แพงนี่รักษาโควิดนะ ยอมทุ่มทุนหน่อย คือคนเข้ามาเยอะๆเหมือนเดิมเนี่ยเราก็ได้เงินมาเยอะแล้วแค่ตัดบางส่วนมารักษาฟรีให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยโอ้เราจะดังเราจะมีคนเข้ามาเยอะแยะเลยไหนว่าการแพทย์ดีไงถ้าเราบอกว่าปัจจุบันไทยเป็นประเทศทุรกันดารการแพทย์ยังห่างไกล ยังแย่อันนั้นว่าไปอย่างนี้เคลมว่าตัวเองนี่หมอเก่งหมอเก่งแต่ว่ากลับไม่ยอมทำแบบนี้คือรักษาให้ฟรีไปเลย หรือไม่ก็มีแบ่งเป็นขั้นๆก็ได้ว่าถ้าใครอยู่เกินกี่วันก็จะให้ประกันฟรี หรือว่าอะไรเป็นโปรโมชั่นอะแล้วแต่จะคิดคือมันคิดได้ทีมุกเข้าประเทศแบบลึกลับซับซ้อนเนี่ยยังทำได้เลยโปรโมชั่นที่มันแบบจูงใจนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องทำได้เหมือนกันถ้าจะทำ เราเคยเป็นประเทศการท่องเที่ยวอันดับ4ของโลก ถึงขั้นอันดับ4แล้วยังไม่มีปัญญาคิดจะทำเรื่องพวกนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือตอนนี้เราได้สูญเสียนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ที่สุดกลุ่มหนึ่งที่มาเที่ยวไทยในช่วงนี้ไปก็คือนักท่องเที่ยวของรัสเซียเพราะว่าเหตุจากสงครามใช่ไหม ก็โดนปิดกั้นเรื่องสายการบินหมายถึงว่ายุโรปเขาปิดกั้นสายการบินให้มาไม่ได้นะ เครื่องบินมาไม่ได้เรื่องของการจ่ายเงินทำไม่ได้เขาก็เลยต้องมาน้อยลงแน่ๆก่อนเกิดวิกฤตโควิดนักท่องเที่ยวรัสเซียเดินทางเข้าไทยเป็นอันดับ7จำนวนถึงเกือบเกือบ1,500,000 คน ก็เป็นรายได้เข้าไทย 1.03 แสนล้านบาท ก็คือถ้าจำนวนคนอาจจะดูไม่เยอะอันดับ7แต่ถ้าเกิดจำนวนรายได้เป็นอันดับ3รองจากจีนและมาเลเซียเลยนะ คนเข้าน้อยแต่จ่ายเยอะจีนเนี่ยมา11ล้านมากกว่ารัสเซียตั้ง 7-8 เท่า แต่ว่าน่าจะจ่ายน้อยกว่า เอาเป็นว่ารัสเซียเนี่ยถึงจะจำนวนคนมาน้อยกว่าจีนและมาเลเซียแต่ว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่ประเทศเราน้ำลายหกที่สุดเพราะเราอยากได้อยู่แล้วพวกอยู่นานเขาอยู่กันเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าครึ่งเดือนแน่ๆอยู่นานจ่ายเยอะ แต่จีนเนี่ยจะเป็นประเภทอยู่สั้นเพราะว่ามาทัวร์จะเป็นส่วนใหญ่ แต่ช็อปหนักคือเรียกได้ว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวแบบเดียวกับสไตล์ของรัสเซียหรือชาวยุโรปประเทศอื่นก็เข้ามาสไตล์เดียวกันก็คือมาอยู่นานเนี่ยนะน่าจะช่วยเศรษฐกิจของประเทศได้มากกว่าเพราะว่าการเข้ามาแบบของนักท่องเที่ยวจีนแล้วช็อปหนักเนี่ยอันนั้นก็จะไปสำหรับพวกธุรกิจใหญ่ๆซะมากแต่ว่าพวกรายย่อยก็จะไม่ได้เพราะว่าเขามาทัวร์ไงเขาไม่ได้ไปเดินดุ่มๆเจอชาวบ้านอะไรพวกนี้หรอกแล้วปีที่ชาวรัสเซียมามากที่สุดก็คือปี56นะครับ8ปีที่แล้วมีเข้ามาสูงสุดถึง 1.7 ล้านคนถือเป็นจำนวนที่สูงนะ search Google เนี่ยมีประชากร145ล้านคนมา 1.7 ล้านเนี่ยเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะ ของจีนมี 1,300 กว่าล้านใช่ไหมมา11ล้านเนี่ย ไม่ถึง 1% เลยนะ 1,300 ล้าน 1% ก็คือ13ล้านนะ ก็คือเอาเป็นว่าถ้าเทียบสัดส่วนของประชากรแล้วเนี่ยชาวรัสเซียนิยมมาเที่ยวไทยมากกว่าชาวจีนถึงเกือบ2เท่าแสดงว่ารัสเซียเนี่ยรักในการมาเที่ยวไทยมากกว่าจีนแต่แค่ว่าประชากรเขาน้อยกว่าเท่านั้นเอง แต่ว่าปี 56 จำนวนคนมากขึ้นแต่รายได้ตกลงนะครับ จากแสนนิดๆก็จะเหลือ 96,000 ล้าน ประเทศไทยคือ1ใน3ที่เที่ยวยอดฮิตที่ชาวรัสเซียให้ความนิยมมาโดยตลอด ก็เขาก็โดนกีดกันจากประเทศยุโรปอื่นๆด้วย ชาวรัสเซียจะเข้ายุโรปก็ต้องขอวีซ่าเช่นเดียวกับเรา เมืองที่ชาวรัสเซียนิยมมาเที่ยวก็จะเป็นกรุงเทพภูเก็ตสมุยกระบี่พัทยา ฉะนั้นการที่รัสเซียไม่ได้มาเนี่ย จังหวัดพวกนี้โดยเฉพาะภูเก็ตสมุยกระบี่พัทยาเนี่ยกระเทือนแน่ๆ ส่วนกรุงเทพเนี่ยแทบจะทุกคนจะต้องมาลงอยู่แล้ว ฉะนั้นก็อาจจะกระเทือนไม่มาก ปัญหาสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็เลยส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวของไทยโดยตรงเลย ก็คือเริ่มเห็นตัวเลขของชาวรัสเซียรายใหม่เข้ามาเนี่ยลดลงแล้ว จากเฉลี่ยเข้ามา 600-700 ต่อวัน ลงมาเหลือครึ่งเดียวเท่านั้น 300 กว่าคนต่อวัน เดาว่าเป็นคนที่จองมาแล้ว ฉะนั้นต้องอยู่กันยาวๆ 300 กว่าอาจจะหดเหลือไม่ถึง100ก็ได้ เขาบอกว่าตลาดนักท่องเที่ยวรัสเซียเคยเป็นความหวัง หมายถึงว่าตอนเนี้ยเราไปหวังพึ่งเขามาก แต่ตอนนี้เริ่มลดลงแล้วตอนนี้เราต้องเริ่มตื่นตกใจกันแล้วนะครับ หมายถึงว่าคนที่ทำท่องเที่ยวโดยเฉพาะภูเก็ตที่ก่อนหน้านี้ทำตัวสบายๆกันเลยนะ เป็นลูกค้าทั้งท่องเที่ยวและเป็นลูกค้าทั้งบวกๆด้วยหรือเปล่า ทำไมออฟถึงคิดว่าลูกค้าบวกๆ เพราะว่าภูเก็ตเนี่ยมีเพื่อนๆบอกว่าตอนนี้ยังมีตัวเลขของคนที่เข้า sandbox ทั้งที่ sandbox เนี่ยต้องอยู่ตั้ง7คืน ไม่เหมือน Test and Go ที่อยู่แค่ของกุมภาที่เพิ่มมาตรการก็ยังไงก็ยังแค่2คืน ตอนนั้นเราต้องมาทำคลิปให้วุ่นวายว่าอย่าเลือก sandbox นะ เลือก Test and Go เนี่ยดีกว่าตั้งเยอะ แต่ก็ยังคงมีคนเข้า sandbox เยอะอยู่ ก็เพื่อนๆเขาก็บอกว่าเป็นคนที่มาทัวร์ ฉะนั้นเชื่อว่าชาวรัสเซียบางส่วนก็มาแบบทัวร์ ซึ่งเราก็ไปขายเขาเป็น sandbox หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ให้เขาต้องอยู่ตั้ง7คืน นี่ที่มันเยอะก็เพราะอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าไปขายเขาเป็นทัวร์ แล้วที่เกี่ยวกับเรื่องบวกๆก็เพราะว่า จำนวนการติดเชื้อใน sandbox เนี่ยสูงกว่า Test and Go มาก ก่อนหน้านี้เคยสูงสุดถึง 5% กว่า ฉะนั้นคนที่คือ sandbox เนี่ยมันจะมีใครล่ะ มันก็ต้องมีภูเก็ตซะเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วอะ sandbox กรุงเทพไม่มีนะ sandbox พัทยาก็เพิ่งจะเริ่ม ฉะนั้นส่วนใหญ่ต้องเป็นภูเก็ตอยู่แล้ว คือสายการบินหลายสายการบินของรัสเซียที่เคยบินตรงมาภูเก็ต อย่าง S7 Siberian Airlines Aeroflot ก็หยุดบินไปแล้ว เหลือแค่อูรานแอร์ไลน์ที่อาจจะหยุดบินในไม่ช้า ก็คือนักท่องเที่ยวรัสเซียที่มีสัดส่วนสูงมากในภูเก็ตจะหายไป ยกเว้นกลุ่มคนที่ยังเดินทาง แต่ว่าผ่านมาทางตะวันออกกลางก็คือดูไบหรือโดฮาหรืออาบูดาบีที่จะยังคงมาได้ แล้วปัญหาเรื่องการจ่ายเงินอีกว่าโดนยกเลิกระบบ Swift Code แล้วก็บริการวีซ่า Mastercard ซึ่งหยุดให้บริการกับธนาคารของรัสเซียไปเท่ากับเป็นการปิดประตูการเปิดรับนักท่องเที่ยวรัสเซียไปโดยปริยาย ก็มีเงินแต่จ่ายไม่ได้ อันนี้ตามหัวข้อนะครับ ตัวเลขไตรมาสแรกนี้จะถึง 500,000 คนหรือไม่ยังต้องลุ้น เพราะว่าจีนที่เคยมา 10-11 ล้านคนต่อปียังไม่เปิดประเทศ อาเซียนที่เคยมาหมายถึงรวมๆทั้งภูมิภาค 10 ล้านคนต่อปีก็ยังไม่ออกเดินทางมากนัก เอาเป็นว่าครึ่งหนึ่งของนักท่องเที่ยวที่เคยมาเกือบ 40 ล้านคนนั้น ครึ่งหนึ่งมาจากประเทศใกล้ๆทั้งสิ้น ยุโรปที่เคยมา 6.5 ล้านคนต่อปีก็มีปัญหารัสเซียยูเครน ส่วนเอเชียใต้ที่เคยมา 2-3 ล้านคนต่อปี รัฐบาลก็เพิ่งทำ Air Travel Bubble กับอินเดีย และมีข่าวว่ายังไม่มีเที่ยวบินมาเลย คำถามคือเป้าหมายนักท่องเที่ยว 8-10 ล้านคนสำหรับปีนี้จะมาจากไหน ก็ไม่มีคำตอบจากข่าวนี้นะครับ ก็เลยบอกว่าเป้าหมายมีไว้พลาด แล้วการท่องเที่ยวของเราเขาก็จะทำเป็นเงียบๆไป แล้วก็เดี๋ยวรอให้มีมาตรการอะไรใหม่หรือว่าข้ามปีไปแล้วเขาก็จะมาพร้อมกับตัวเลขชุดใหม่ แสดงว่าการวางเป้าหมายของเขาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีที่เขาประกาศมา คือเขาพูดตั้งแต่มกราแล้วนะ10 ล้านทั้งที่ไม่ได้ตอนนั้นนี่คือเรายังเพิ่งเลิก Test and Go ไปนะเลิก Test and Go ตอนเดือนธันวา เขายังพูด10 ล้านมาเลย คือเหมือนแบบมันไม่มีความน่าเชื่อถือ ถ้าคุณพูดเป้าหมายแล้วมันไม่เคยแม้แต่เฉียดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตั้งตัวเลขไว้ปาเป้าเฉยๆ อันนี้สุดท้ายนะครับ ตอนนั้นเราก็ได้ยินตัวเลข10 ล้านเนี่ยซึ่งจริงๆเราก็คิดว่ามันไม่มีทางถึงอยู่แล้ว ถ้าในเงื่อนไขว่าถ้าไม่ยกเลิกมาตรการบีบบังคับทั้งหลาย แต่แค่เอาแค่สมมุตินะว่าเขาจะเอาแค่10 ล้านจริงๆเนี่ยนะ คือนักท่องเที่ยวเหลือแค่1 ใน 4 แต่เป้ารายได้ของเขาคือ 1.28 ล้านล้านเนี่ยจะเป็น1 ใน 3 นั่นก็หมายความว่านักท่องเที่ยวเข้ามาจะต้องจ่ายให้หนักขึ้นกว่าเดิม นั่นคือเป้าหมายของประเทศเรากลับกลายเป็นว่าไปอยากให้เขาจ่ายมากกว่าเดิม ทั้งที่ถ้าเป็นออฟเนี่ยนะ ออฟจะมีเป้าหมายว่าจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหรือพัฒนาบริการอย่างไร แล้วการที่จะต้องจ่ายมากกว่าเดิม หรืออะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะตามมาเอง ในเมื่อเรามีคุณภาพมากขึ้น เราก็จะได้ราคาที่มากขึ้น โดยอัตโนมัติ เพราะว่าคนจะแย่งกันมา พอคนแย่งกันมาก็แน่นอนสถานที่พักอะไรของเราเนี่ยมีจำกัดอยู่แล้ว ฉะนั้นเมื่อคนแย่งกันมา แต่ว่าที่พักมีไม่มากพอ เราก็จะสามารถขึ้นราคาได้ บริการต่างๆก็จะขึ้นได้ เพราะว่ามันเป็นการบริการนี่คือส่วนใหญ่ก็คือเป็นการบริการจากคือมนุษย์บริการใช่ไหมฉะนั้นมันมีจำกัด ถ้าคนแย่งกันมา เราก็สามารถขึ้นราคาได้ รายได้ของเราจะเยอะขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมาตั้งตัวเลขแล้วก็หามุกอย่างเช่นซื้อประกันหรือต้องลงทะเบียนเพื่ออย่างน้อยจะต้องจองโรงแรมอะไรอย่างนี้เหมือน Thailand Pass อย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลยครับก็ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่สามารถคิดได้ในเรื่องนี้นะครับ ตอนนี้ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ